อื้อหือ เจ็ดสิบห้าเพชร เกลือจัด ต้องการรถพยาบาลไหมครับ <laughs> นี่แหละ เกลือตู้เกลือเนี่ย มันก็การันตีเกินแบบครบร้อยมันก็ไม่ให้กันได้แบบ ได้ก่อนร้อยอะไรเงี้ย ได้ก่อนร้อยครั้งไม่มีหรอก นี่แหละเกลือเกลือหมดแล้วแต่สุ่มวันนี้ก็ หมดไม่ได้หรอก เพชรหมดแล้วเนี่ย เกลือ เอามาทำไมละบัตรฟ้า บัตรฟ้า กี่ครั้งแล้ว ครบร้อยการันตี ห้าร้อยกว่าเพชรค่ะ <laughs> รำคาญแล้ว รอขี้เกียจ โอ้ย ไม่น่าเอาตู้แบบนี้มาเลยอะ กี่ครั้งเลยเนี่ย เกลือของแท้ เกลือร้อยเปอร์เซ็นต์ มันการันตีอย่างเดียวเลยมั้งเนี่ย ครั้งนี้อ่ะ ครั้งมันจะเป็นครั้งที่ร้อย นะได้สกา ได้แล้ว ว้าย ได้แล้ว ว้าย นี่แหละอยากได้กระบอกเดียวนี่แหละ <laughs> ได้แล้ว เอ้ย อยากได้กระบอกที่อยากได้เลย ในที่สุด กี่ครั้งอ่ะ เอ้ นี่ <laughs> เย้ ขนาดร้อยครั้งได้ได้สกาที่อยากได้ ที่สุ่มนี่คืออยากได้สกานะ